อ่าสวัสดีครับ อ่าลองทำดู DIY ครับ ช่องนี้วันนี้นะครับไม่ได้มา DIY อะไรนะ แต่ว่าจะเป็นคลิปเป็นการให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าผมไปจับโทรศัพท์ที่เป็น อ่าโทรศัพท์ตัวโชว์นะตัวโชว์ที่เขาโละแล้วนะครับ อ่าโละแล้วก็จะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะ อ่าเคลียร์สต็อกตัว Demo ตัวโชว์นะครับ มาขาย สำหรับคนที่สนใจตัวโชว์นะครับ ไม่ซีเรียสของใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ไปได้มานะครับสองเครื่องนี่นะฮะอ่าเครื่องแรกเลยละกันนะที่ได้มานะครับ Redmi นะครับ Redmi Note สิบสอง นี่นะ Redmi Note สิบสอง ตัวนี้เนี่ยถ้าขายโดยทั่วไปโดยปกติเขาจะอยู่ที่ประมาณ มันจะมีอยู่สองรุ่นนะฮะสิบสอง ห้าจี กับสิบสอง ธรรมดา ตัวนี้คือตัวธรรมดาจะต่างกัน นิดหน่อยนะครับ แต่ตัวนั้นจะมีเมมอยู่ที่สองห้าหก อ่าใช่ ตัวนั้นสองห้าหก ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ผมชอบหน้าตาของของตัวนี้มากกว่า นะครับ ส่วนตัวนั้นเนี่ยจะแพงกว่าไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ แต่ชอบหน้าตาของตัวนี้นะฮะ มันเป็นเหลี่ยมนะฮะ ตัวนี้ Note สิบสอง นะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะครับ ในราคาเครื่องใหม่นะฮะ ก็ได้ตัว Demo นะครับ เขาขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งส่วนสาม นะของราคาเต็มแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ได้มาในราคาพิเศษแล้วก็มีการไปจับจอง อันนี้จะมี connection กับเพื่อนที่ทำงานใน ร้านค้าร้านที่ขายมือถือนะ นิดหนึ่งนะครับ ถึงได้มาด้วยนะอ่ะ มาดูเครื่องที่สองนะที่ผมชอบมากๆเลยนะ ก็คือ Nothing โทรศัพท์ยี่ห้อ Nothing นะฮะอ่าตัวนี้รุ่น Phone วันนะครับ Phone วันนี่กล่องเขาจะเป็นแบรนด์แบบนี้ อ่า Nothing เนี่ยอภิเษษอย่างหนึ่งคือแค่ยี่ห้อนะครับ แค่ชื่อยี่ห้อผมก็แปลกใจละ ผมไปเจอรุ่นนี้นะครับ มันสะดุดตาตรงดีไซน์หน้าตามันแปลกมันสวยดีมันเท่ดี นะมันเท่ดีแล้วก็เขาบอกมันมีไฟข้างหลัง อ่า Nothing เป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษนะครับ เป็นแบรนด์ใหม่ นะเป็นแบรนด์ที่เขาบอกว่าเจ้าของเขาแยกตัวมาจาก ค่ายอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ อ่า Nothing Phone วันเครื่องนี้นะครับ ก็ราคาขาย อ่าปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะฮะ รุ่นแรกนะฮะ อยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ พอเป็นตัว Demo นะ Demo เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วก็มีส่วนลด อีกนะครับเหลือประมาณ ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งของราคา Demo อีกนะครับอ่า Nothing นี่เป็นแบรนด์ใหม่คนไทยส่วนใหญ่ บางคนยังไม่รู้จักเลยนะครับ ผมผมสนใจตรงนี้ก็เรื่องของ ดีไซน์ล้วนๆเลยและเป็นเจตนาของเขาเลยนะครับเขาขายดีไซน์ เพราะว่าลองไปไล่ดูระบบข้อมูลเนี่ยเขา เรื่องของ Android หรือว่าหน้าตา interface ก็ ก็เน้นเป็น interface ตามธีมเครื่องของเขานะฮะ แต่มันไม่ได้แบบวิเศษอะไรมากมายเนาะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องไว้ก่อน อ่ะเปิดเปิดเครื่อง อ่าอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับหน้าตามันมันสะดุดมองเผินๆเนี่ยนะ เหลี่ยมสันเนี่ยมันเหมือนของยี่ห้อ Apple มากเลยเหมือน iPhone อ่ะ นี่นะฮะเหมือน iPhone รุ่นไหนนะที่มีมีกล้องสองตัวแบบนี้นะ ผมผมไม่ได้สาย iPhone หรือ Apple นะผมใช้ Samsung มา ก็ตัวที่ถ่ายอยู่เนี่ยกล้องที่ถ่ายอยู่ตัวเนี้ยก็คือ Samsung Note สิบ คือเก่ามากแล้วนะเก่ามากแต่ก็ยังใช้ดีนะผมชอบมาก นะครับถ้าจะเล่นโทรศัพท์ Android เนี่ยถ้าคนที่ใช้งานหนักหน่อยก็ ต้องเป็นเรือธงนะครับผมว่าเรือธง ใช้งานเสถียรที่สุดนะครับแล้วก็ระบบอัปเดตการอัปเดตพวกนี้ไม่ถูกทอดทิ้งนะ ยังคง มีอัปเดตได้เรื่อยๆใช้งานได้ยาวๆนะครับ ถ้ารุ่นรองลงมาเนี่ยบางทีเขาเขาไม่เขาไม่ทำอัปเดตต่อนะก็เคย เคยเจอมาแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีงบซื้อเครื่องใหม่นะเพราะว่าเครื่องใหม่นี้ไม่ต่ำกว่า สองสามหมื่นใช่ไหม ขึ้นไปสี่หมื่นนู่นห้าหมื่นนู่นก็ไม่ไหวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสแบบ ที่จะต้องถือใหม่เครื่องใหม่โชว์ใครแล้วผมไม่ซีเรียสแล้วนะ ผมขอให้มันใช้ได้ก็พอนะครับมาดู อ่าระหว่างนี้เดี๋ยวเครื่องเปิดหรือยัง อ่าเครื่องเปิดแล้วนะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูเรื่องระบบข้างในทีหลังนะเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ก่อนนี่ นะครับ อ่า Nothing อ่าไม่ใช่ตัวนี้ Redmi Note สิบสอง ก็เป็นแบรนด์ในเครือ Xiaomi นะ นี่มาดูกันที่จริงผมก็แกะมาแล้วล่ะจริงเปิดเครื่องมาก่อนละ นะครับแล้วก็เอามาใส่กล่องใหม่เพื่อทำให้ดูนะ ทำให้ดูว่าเหมือนเพิ่งแกะนะ ตัวนี้ก็แน่นอนว่าตัวโชว์อ่ะบางตัวหรือว่ามันต้องมีรอยแล้วล่ะนะมันต้องมีรอยอยู่ละอย่างตรงนี้มีรอยตรงนี้เนาะ ไม่ซีเรียสเดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มได้ครับตอนนี้เปิดเครื่องมาแล้ว หน้าจอสวยนะครับ แล้วนี่ที่ชอบเรื่องของหน้าตาก็คือมันเป็น เป็นสันเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย ผมชอบแบบเนี้ย คือต้องยอมรับว่ามันก็คงจะคล้ายๆทำเลียนแบบ Apple แหละ นะครับ iPhone รุ่นอะไรที่เริ่มมี ที่เป็นขอบเหลี่ยมแบบเนี้ย คือโทรศัพท์ที่เป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย ไม่ไม่มนนะ หลังไม่มนข้างไม่มนเนี่ย อย่างเงี้ยมันจะจับอยู่มือดี ผมจะใช้เครื่องเนี้ย Nothing Nothing Phone วันเนี่ยนะ รอ อ่า Note สิบ ผม พังขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะเป็นเครื่องนี้นะครับ ตอนเนี้ย อ่าผม ใช้สำหรับ ก็ดูคลิปดูอะไรไป นะครับ แล้วก็โหลดโหลดเกมบางเกมมาเล่นนะครับ ยังไม่ได้ใช้จริงจัง ยังไม่ได้ใส่ซิมนะเนี่ยนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ตัวนี้ยังไม่ได้เข้าระบบ ยังไม่ได้เข้าระบบ Google นะครับ ยังไม่ได้ทำการซิงค์อะไรเลยนะ ยังเป็นเครื่องเปล่าๆ อ่าก็มาจากมาจากร้านมาจากหน้าร้านก็อย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้ซิงค์นะเครื่องนี้นะ อ่า มาดูสเปคสเปคก็ ประมาณอะไรเดี๋ยวขอดูสเปคหกกิกนะครับแรมนะแล้วก็ รอมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะฮะ ซึ่งโอเคละ เราให้คุณพ่อพ่อแม่ใช้ ให้คนแก่ใช้ นะฮะดูหน้าตา หน้าตาประมาณนี้ อ่าลองดูดูกล้องดูกล้อง ก็รีวิวแบบ รีวิว ง่ายๆนะครับ ง่ายๆโง่ๆไม่มีอะไร ประมาณนี้นะ คนน่าจะสนใจแค่แค่นี้ไม่กี่อย่าง นะครับกล้องสวย กล้องใช้ได้ นี่มี การซูมสามระดับ นะครับ อ่าประมาณนี้ไม่มีอะไร อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของสเปคระบบ เกี่ยวกับโทรศัพท์ อ่า ประมาณนี้นะฮะสเปค ตั้งค่านะครับต่างๆนี่นะ นี่ครับให้ดูอ่าตัวนี้นะครับประมาณ สองสามพันนี่ประมาณนี้นะครับสองสามพัน อ่าไม่เกินสามพันนะครับมีทอนนะ ตัวนี้นะครับนี่อ่าแล้วก็ดู ดูดูนี่สำคัญเลย เขาให้อะไรบ้างนี่ Xiaomi เนี่ย Xiaomi Redmi เนี่ย ชอบตรงเนี้ยยังเป็นแบรนด์หนึ่งที่ยังให้ สายชาร์จ แล้วก็ อ่าหัวชาร์จ ดูดิสามสิบสามวัตต์ ก็โอเคอะนะแต่ให้มาคือเจ๋งละชอบมากแล้วหัวเบอเริ่มเลยนะครับ output เป็น ยู เอส บี ตัวแรกนะครับนี่สายของแท้ของของ Original มาอย่างนี้เลยแล้วก็ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ อุ้ย อ่านี่ กล่อง อ่าคู่มือนะครับ ที่ถอดซิม ก็อันนี้คู่มือ และที่ชอบเลยก็คือเคสใส คือคือเราก็ซื้อเคสได้แหละ แต่ว่า จริงๆเคสเคสโทรศัพท์ที่ไม่ค่อยมีคนเล่นหรือว่า อ่า มันไม่ใช่พวกแบรนด์ใหญ่เนาะ เคสจะหายากนะ จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะหายากนิดนึง เคสก็ชอบที่ชาร์จนะครับ สายชาร์จประทับใจมาก มีให้หมดเลย ใส่เคสเลย ใช้ได้นะนี่สวย ไม่รู้เอามารีวิวทำไมนะ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ อย่าไปว่ากันนะ ไม่ดราม่านะ นี่นะ ใครไม่ซีเรียสของเก่าของ demo นะ ลองไปหาจับจองได้นะครับ ติดตามกับทาง ตัวร้านค้า ที่เขาจะมีช่วงลดโละนะฮะ ช่วงโละอ่ะเดี๋ยวอันนี้ ย้ายก่อน เดี๋ยวมาถึงตัวเอกของผมนะฮะ ตัวเอกของผม นี่เลย Nothing Phone นะ เรียนเหลี่ยมสันอีกแล้วนะนี่ชอบมากเลย นะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นกระจก มองเห็น ข้างหลังที่เป็นวงจร แต่จริงๆก็คือวงจรที่เขาทำมาเพื่อให้ดูสวยงามนั่นแหละ จริงๆ ถ้าเท่าแกะฝาหลังจริงมันจะเป็นพวก มันจะดูรกๆกว่านี้นะ อ่า แล้วก็อันนี้คือชาร์จไวเลสใช่ไหมมันหน้าตาประมาณนี้ขดลวด อ่า แล้วก็ มาดูหน้าตาแอป ประมาณนี้นะครับ ปรับแต่งได้นะ ลักษณะของธีมมันก็จะประมาณนี้นะอย่างเงี้ย นี่นะครับ ตัวหนังสือหน้าตา interface มันจะประมาณเนี้ย เรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเหมือนหุ่นยนต์เหมือนยุคอะไรอ่ะ จะดูล้ำก็ล้ำอ่ะนะ มาดูระบบมาดูระบบ นี่นะ การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าต่างๆประมาณนี้ ก็คล้ายๆ Android ทั่วไปนิดนึง นะครับ แตกต่างกันไม่มาก ให้ดูนี่เลยนะฮะ Glimpse Glimpse Interface ที่เขานำเสนอนะ ก็คือไฟตรงเนี้ยเนี่ยข้างหลังมันจะมีจริงๆมี แอล อี ดี เส้นไฟนี่นะครับ มันจะกระพริบเป็นจังหวะหรือกระพริบเตือนนะ เวลาเรา ใช้งานต้องคว่ำด้วยนะนี่ ลองลองดูนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ มันปิดอยู่แล้วเนี่ย มันปิดอยู่แล้วเนี่ย อ่า ประมาณนี้ ลองดูสิ อ่า นี่นะฮะ เมื่อกี้ไปโดนปุ่มปิดนะ ก็เราสามารถเซตได้นะครับ เซตเสียงเรียกเข้า หรือจะเป็นการแจ้งเตือนนะ สมมตินะ อ่า ลองทำให้ดูนะ นี่นะครับ เราเลือกได้นะครับ แล้วก็มีเสียง อ่ะ เปิดเสียงก่อน เสียงแบบทันสมัยทันสมัยนะ อิเล็กทรอนิกส์อะนะ ไม่ใช่ดิจิตอลนะ มันดูเป็นอิเล็กทรอนิกส์ มันเหมือน WALL-E ใครรู้จักการ์ตูนแอนิเมชัน WALL-E เนี่ยประมาณนั้น เท่อะ ชอบชอบ อ่า นี่ นี่ครับ ให้ดูข้างหลัง ให้ดูตรงนี้เลย อืม หมดแล้วยังหมดละ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ Clean Interface แต่ว่าเวลาใช้งานจริงอ่ะนะครับ ผมก็คงต้องใส่เคส ผมไปซื้อเคสมานี่ เตรียมมาแล้วนะฮะ เคส เคสใสครับ ประมาณนี้ก็พอได้ จริงอยากจะถือเครื่องเปล่าๆไม่ใส่เคสนะครับ แต่กลัวมันหล่นนะ เป็นรอยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยนะดูใส่เคส สวยต้องซื้อไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันหายากนะ พวกเคส พวกฟิล์มเนี่ยผมซื้อตุนไว้ละ เดี๋ยวมาดูกล้องกันนะ กล้องเนี่ยผมลองแล้วนะ ผมว่ามันธรรมดาไปหน่อย กล้องผมว่าถ้าเอาเรือธงแน่นอน อ่า ซัมซุงดีกว่านะ ประมาณนี้ สวยไหม แล้วแต่คนมองนะ แล้วแต่คนชอบ ครับ ก็มีเหมือนกันก็คือซูมสามระยะนะฮะ Wide นะครับ ปกติแล้วก็เทเลนะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวตัวนี้เนี่ย ผมก็จะมาใช้ถ่ายคลิปแทน Samsung Note สิบ ครับ ก็ดูก่อนว่า Note สิบ จะอยู่ได้ถึง ทนได้ถึงเมื่อไหร่นะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ถ้าไม่พังก็ใช้สองเครื่องนะ ประมาณนี้ครับ อ่าลองดูการชาร์จ การชาร์จนี่ การชาร์จเขาจะมีไฟตรงนี้ เห็นไหม เห็นครับ ไฟชาร์จข้างหลังนะครับแปลว่าการใช้งานเนี่ยเหมือนเขา เขาจะให้เราคว่ำคว่ำหน้านะเวลาเราไม่ใช้นะ คว่ำจอคว่ำมือถือไปอย่างนี้นะเวลานอนนอนบน ข้างเตียงเราหัวเตียงเราเนาะ บนโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยนะ ก็แปลกดีนะจริงๆใครจะมา <laughs> คว่ำคว่ำจอมือถือแบบนี้นะครับ เท่ๆไป อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูว่าเนี่ยกล่องเนี่ยมันเข้าให้อะไรบ้างนะ ตัวนี้มาถึงก็ ผลิตมา รุ่นแรกก็ไม่มีเลยนะครับอุปกรณ์ชาร์จอ่าสายชาร์จหัวชาร์จไม่มีไหนดูดิมีป่ะ เนี่ยกล่องบางๆ สองช่องเนี้ย ช่องมือถือกับช่อง คู่มือ อ่านี่เป็นที่ดึงซิมโอ้ที่ดึงซิมจะเป็นเหมือนกับ อะไรอะหลอด แอล อี ดี เนาะ ประมาณนี้นะ อ๋อโอเคมีสาย สายชาร์จ Type C สองหัวสองด้านเลย โอเคครับแจ่ม ก็ใช้ด้วยกันได้เรามี Android เรามี Samsung มีอะไรอยู่แล้วก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ดูกล่องของเขา Nothing Phone เนี่ยเขาผลิตเขาทำรุ่นสองมาแล้วนะ รุ่นสองเนี่ยราคาไปที่ สองหมื่นห้าพัน บวกลบ นะครับ หน้าตาก็คล้ายๆกันนี่นะฮะแต่ผมไม่ซีเรียสผมต้องการ demo รุ่นเก่า โอเคครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะการนำเสนอแบบ อยู่ๆก็อยู่ๆก็นึกอยากเอ๊ะลองเอามาให้เพื่อนๆดูนะเอามาให้ ดูกันนะครับนะครับว่าเครื่อง demo ก็สามารถหาซื้อได้แล้วก็ จับต้องได้ในราคาประหยัด นะครับในอะไรที่คนเขาบางทีคนเขาไม่สนใจนะเราก็ ไปหาซื้อมาแต่ว่ามันจะมีของไม่เยอะใช่ไหมมันไม่ได้ของใหม่ของสต็อกไม่ใช่ของสต็อกนะ มันเป็น demo ที่มีจำกัดแต่ว่าร้านค้ามันมีหลายร้านใช่ไหมมันก็ต้อง ถามหาแล้วก็วงในนิดนึงนะครับหรือว่า เวลาเขามีประกาศ ว่าจะมีส่วนลด demo ส่วนลดมหกรรมใหญ่ๆจากแบรนด์ใหญ่ๆนะครับอย่างอย่างมหาจักรนะลำโพง เจ บี แอล อย่างเงี้ยครับก็เคยไปนะ ซึ่งมันจะเป็นการ clearance นะครับทั้ง demo ทั้งของที่ที่ตกรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คนที่ต้องการของราคาประหยัด ลองติดตามแบบนี้ดูนะฮะ ก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ